ไปปลุกแม่ไป
มาปลุกแม่หรือมาอะไร
ปลุกแม่ไป
มาปลุกแม่แต่สนใจป๊าคืออะไร
ไม่ใช่
ไหนเห็นไหมมาปลุกแม่อะไร
ไปปลุกแม่ดิปลุกแม่ก่อน ไปปลุกแม่ก่อนเร็ว ไปปลุกแม่
นะ
ปลุกแม่ก่อนปลุกแม่ก่อน
เท้าเลอะเปล่า กินข้าวยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
กินข้าวแล้วขี้แล้วฉี่แล้วงั้นนอนต่อนะ นอนต่อนะนอนต่อปะ นอน เอามาให้แม่หอมที มาให้แม่หอมทีก่อนเร็ว โอ๊ย ก็อย่างนี้แล้วตีนกระป๋องผ้าห่ม ไปหอมแล้วไปหาป๊าไปป๊าโอเคไป ไปได้เลยไป
เร็ว หายเปล่า
ไปหาป๊าได้เลยไปเร็วไปบ๊ายบาย
แม่ไป
บ๊ายบาย แล้วเท้าอ่ะไม่ได้เช็ดนะลูก
แม่เหรอ
ฮะ ไปกับป๊าเปล่า ไป ไป ลงล่างดีกว่าไป ไป กัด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  ไปไปลงล่างกัน ที่ไปจะอยู่กับแม่
เป็นแบบนี้นะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ลงล่างเลยอย่างเงี้ยยอม
โอ้ยซุกโอ้ยอะไรขนาดนั้น โอ้ย คิดถึงเหรอคิดถึงเหรอโอ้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 ดูดิดู โอ้
ไปลงล่างลงล่างกัน
ไปลงล่างกับป๊าไป ไป
ลงล่าง
ลงล่างกับป๊าไป ไป
ลงล่าง
ไปลงกับป๊าไป
ไปลูกมา
โ
เอ้ยโอ้โห ไปลงล่าง
อ้โหดูดิโอ้โห ไอตูดมึก
ไม่ไปเหรอห่วงแม่
เป็นมากเลยเนี่ย ดูดูดู
ไปไปลูกไปไปลูก ฮะ
อันนี้มากัดนี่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 ไปเถอะปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้วป๊าไปแล้วนี่นี่นี่เอาแล้วแล้วป๊าไปแล้ว
แล้วนะ
ป๊าไปแล้ว เอากัดต่อกัดตุ๊กตาต่อปะกัดตุ๊กตาต่อปะ เออลูกสาวอะรับค่ะ ดูดิเอ็นดูปะน่ารักแต่ว่าต้องตีงอ่ะไม่ได้เช็ดอ่ะแม่ต้องเช็ดที่นอนอีกละ ลงไปรอที่เต็นท์หนูนะ ไปรอที่เต็นท์หนูแม่เก็บที่นอนก่อน ลุกอึ๊บไป เร็วรอที่เต็นท์หนูอยู่ไหนเต็นท์หนูอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวขนมเดี๋ยวให้ไปรอ เดี๋ยวดูเดี๋ยว ไปรอที่เต็นท์ก่อน ไปรอในเต็นท์เลย ไปเข้าไปรอในเต็นท์ ไปนอนรอในเต็นท์ก่อนไม่ไปนอนรอในเต็นท์ก่อน เก็บที่นอนก่อนถุงขนมหนูที่หยิบไว้เอามาให้แม่ เร็ว ไม่ได้รักแม่หรอกนะที่ทำท่าน่ารักคิกคักคิกคักเมื่อกี้เนี้ย นี่สิ่งนี้ค่ะหนมอะไรก็ได้ นี่เห็นไหมสิ่งนี้ หมูอบ1แผ่นไป นะแล้วก็รอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค อ้าวไป เด็กดีมารับแม่ช่วยแม่ถือขวดน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปทำผลไม้ให้กิน วันนี้จะเป็นบักสีดาหรือแอปเปิลดี นะ กินบักสีดาหรือกินแอปเปิล อ้าวไปเลย เอาไปให้ป้าเลย ไป ไหนอะไม่เอา ไปทำไมเอาส่งให้ป้าส่งขวดให้ป้า เก่งมาก <laughs> หาเจอจนได้ หาเจอจนได้เหรอแม่ออกจากรูนี้ไม่ได้ทำไงอะ หาเจอจนได้เหรอไปอุตส่าห์มาแอบ วิ่งไปยันนู่นเลย หาเจอทำไมหาทำไมอะ ฮะ ทำเป็นรักแม่เป็นงั้นแหละโธ่ยังอ่อยป้าอยู่เลยเมื่อกี้เนี้ย ไหนรักป้าทำไงอะ
แล้วเหรอ
<laughs> รักอีกแล้วป้าบอกเดี๋ยวตบกระบาลอีก
อีกแล้วเหรอ
ฮะรักอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนไปไหนไม่ไปกวนป้าจัน ไม่ไปกวนป้าจันไม่ไปกวนป้าจัน ไม่ไปกวนป้าจัน เข้าใจหรือเปล่า ฮะเข้าใจไหมคุณอะ
ได้แต่นั่นแหละ
จ้องแต่จะกินฝรั่ง ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกกินเยอะแล้วเนี่ยลูกนึงอะค่ะเหลือเท่านี้ละ
เนี่ย
น่ะเห็นป้าพูดไม่ได้เดี๋ยวใช้สายตาใช้ปากใช้ท่าทาง ใช้ท่าทางแล้วก็จะนั่งเฝ้าอยู่อย่างเงี้ย นั่งเฝ้าอยู่อย่างเงี้ย
เอาไหม
เอาเปล่าเอาออกมานี่ก่อน มาสวัสดีสวยๆก่อน ออกมาก่อน มันคงคิดว่าออกทำไมขนมอยู่ตรงนี้
เย็นด้วย
เย็นด้วย
ดีด้วย
เอาหรือเปล่า เออเอาว่าออกมาหาแม่ก่อนเร็ว
ตรงนี้ด้วย
หยุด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 จะอยู่ตรงนี้ หยุดดีๆเออนั่งเฉยๆ
ดีก่อน เอาลูก
สองข้างสวัสดีสองข้างโอ้โหทำได้ทุกอย่าง อ่ะ ไป แซบบอ ไปละแซบบอ พาเพลินแซบบอ แซบบอ แซบบอ ไปละป๋าไปนู่นละไปละแม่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 ไปกินกาแฟต่อดีกว่าแม่ไปกินกาแฟกันต่อดีกว่า เฝ้าอยู่เงี้ยเหรอ จริงอ่ะ ลุกมาคุยกันก่อนลุกมานี้ลุกมา ลุกมามานี่ก่อนลุกมาลุกมานี่ ลุกเดินมาทางนี้ อ่ะสวบมาก่อนมาสวบหนึ่งทีก่อน ดีๆสวบดีๆสวบดีๆมาสวบดีๆเออเดี๋ยวก่อนเฉยๆ
แม่ก่อนรักแม่ก่อน
อ่ะลงไป โอ้ย